สร้างสติกเกอร์เอาไว้ส่งในแชทแบบนี้ทำได้ง่ายๆนะครับ โดยใช้มือถือแค่ซัมซุงเท่านั้นครับผมทำยังไงมาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราจะต้องมีรูปภาพก่อนนะครับผมถ้าใครยังไม่มีครับเราก็สามารถถ่ายรูปตัวเองได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราถ่ายไว้ครับจะเป็นภาพนิ่งนะครับกดไปเลยครับผมจะเลือกรูปนี้นะทีนี้นะครับผมวิธีทำสติกเกอร์นะครับเอาไว้ส่งในแชทนะครับผมให้ทำอย่างนี้ครับใช้นิ้วนะครับแตะตรงรูปภาพของเราครับนี่ครับมันจะขึ้นมาเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้ครับมันจะเขียนคำว่าคัดลอกแชร์แล้วก็มันจะเป็นสติกเกอร์นะครับผมจากนั้นครับผมจะกดตรงนี้ครับกดเป็นจุดลูกปลาสามจุดนะครับกดเข้าไปครับหลังจากนั้นทำการกดแก้ไขครับ กดแก้ไขเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเจอรูปภาพแบบนี้ครับจากนั้นกดถัดไปครับผมก็จะเลือกกรอบนะครับผมเราจะเป็นกรอบสีอะไรก็ได้ครับผมผมเอาเป็นกรอบสีขาวเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับกดบันทึกครับกดบันทึกเนี่ยเขาก็จะให้บันทึกเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นสติกเกอร์นะครับให้เรากดเป็นแบบสติกเกอร์นะครับกดเข้าไปครับบันทึกเป็นแบบสติกเกอร์นะครับผมแค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับหลังจากนั้นเดี๋ยวลองไปใช้ดูครับวิธีใช้งานเนี่ยนะครับเราก็เข้าแชทปกติครับก็ให้กดคลิกพิมพ์ข้อความครับหลังจากนั้นครับมันจะมีรูปยิ้มแบบนี้ขึ้นมาครับตรงแป้นพิมพ์นะฮะกดเข้าไปแล้วเลื่อนหาคำว่านะครับผมเลื่อนหารูปแกลเลอรี่นะครับผมก็คือตรงนี้กดไปครับถ้ามันอยู่หน้าอื่นนะครับมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ยครับคล้ายๆรูปดอกไม้นะถ้าเป็นมือถือซัมซุงนะครับกดปุ๊บนะครับอ่าตรงนี้ครับก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราสร้างเอาไว้นั่นเองครับเวลาใช้งานเราก็แค่กดคลิกไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับผมง่ายๆครับผมลองเอาไปทำตามกันดูครับผมคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมกด save คลิปไว้ครับแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ bye.